มีคำเตือนออกมานะคะว่าเชื้อโควิด สิบเก้า สายพันธุ์โอมิครอนแพร่ระบาดได้เร็วกว่าสายพันธุ์อื่นๆค่ะ
By taking the action now,
ซาจิดจาวิดรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขของอังกฤษระบุว่าเชื้อโควิด
sooner rather than later,
สิบเก้า สายพันธุ์โอมิครอนแพร่ระบาดได้เร็วกว่าสายพันธุ์อื่นและอาจจะมีผู้ติดเชื้อสายพันธุ์นี้ในประเทศแตะ หนึ่ง ล้านคนภายในสิ้นเดือนนี้ และได้ขอให้ประชาชนปฏิบัติตามมาตรการคุมเข้มเพื่อหลีกเลี่ยงคำสั่งปิดเมืองในช่วงปีใหม่ หลังจากรัฐบาลยกระดับมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า ซึ่งรวมถึงการขอให้ประชาชนทำงานจากบ้านสวมหน้ากากอนามัยระหว่างอยู่ในพื้นที่สาธารณะและต้องแสดงเอกสารรับรองการฉีดวัคซีนเพื่อเข้าไปใช้บริการตามสถานที่ต่างๆ บริษัท เมตา แพลตฟอร์ม เตรียมระงับธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับกองทัพเมียนมาทั้งหมดใช้พื้นที่บน เฟซบุ๊ก โดยระบุว่าการตัดสินใจนี้อยู่บนพื้นฐานของข้อมูลจากประชาคมโลกและภาคประชาสังคมซึ่งชี้ถึงบทบาทของธุรกิจต่างๆในการสนับสนุนเงินทุนให้กับกองทัพเมียนมา เมตาได้ระงับบัญชีผู้ใช้งานกว่าหนึ่งร้อยบัญชี
ဦး ရဲမှူးချုပ်ဦးအေး ဝင်းက တွေ့ဆုံ ပွဲ သို့တက်ရောက်လာသည့် အသင်းချုပ် နှင့်ညီနောင် အသင်းများမှ တာဝန်ရှိ သူများ အား
ซึ่งเชื่อมโยงกับธุรกิจของกองทัพไปแล้วและอยู่ระหว่างการกำหนดรายชื่อบริษัทที่อาจจะเกี่ยวข้องโดยอ้างอิงจากรายงานขององค์การสหประชาชาติเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง รวมทั้งงานวิจัยของกลุ่มนักเคลื่อนไหวเพื่อสิทธิมนุษยชนและประชาธิปไตยในเมียนมา เฮลิคอปเตอร์ทหารของกองทัพอินเดียประสบเหตุตกในรัฐทมิฬนาดู โดยภาพที่บันทึกได้จากที่เกิดเหตุแสดงให้เห็นถึงซากเฮลิคอปเตอร์ที่กำลังเกิดไฟลุกไหม้พร้อมกับประชาชนที่พยายามช่วยกันดับไฟ เจ้าหน้าที่กำลังเร่งลำเลียงผู้บาดเจ็บโดยสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุครั้งนี้จะสืบสวนกันต่อไปค่ะ เหตุนี้ทำให้มีผู้เสียชีวิตรวมกัน สิบสาม คน หนึ่งในนั้นคือพลเอกบิพินราวัตผู้บัญชาการทหารสูงสุดและภรรยาที่ร่วมเดินทางไปด้วย โดยพลเอกราวัตวัย หกสิบสาม ปีเป็นผู้บัญชาการทหารสูงสุดคนแรกของอินเดียหลังจากรัฐบาลชุดปัจจุบันตั้งตำแหน่งนี้ขึ้นเมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เพื่อประสานการทำงานระหว่างกองทัพบก กองทัพอากาศและกองทัพเรือ นายกเทศมนตรีกรุงโรมกดสวิตช์เปิดไฟต้นคริสต์มาสที่ใจกลางเมืองเพื่อต้อนรับเทศกาลแห่งการเฉลิมฉลองท่ามกลางผู้ที่สนใจเข้าร่วมชมและถ่ายรูปต้นคริสต์มาสเป็นจำนวนมาก ต้นคริสต์มาสนี้สูง ยี่สิบสาม เมตร ประดับด้วยไฟ สามแสน ดวง กับลูกบอลตกแต่งอีก แปดร้อย ลูก ที่ฐานมีกล่องของขวัญตกแต่งอยู่ สิบเจ็ด กล่อง แทนวัตถุประสงค์ในภารกิจขององค์การอาหารและการเกษตรแห่งสหประชาชาติ ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้สนับสนุนงบประมาณการตกแต่งและตั้งต้นคริสต์มาสร่วมกับบริษัทพลังงานต่างๆ เพื่อประชาสัมพันธ์แนวคิดเมืองยั่งยืน